สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยก็จะพาพ่อพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับ อูนำไชยก็เข้ามาอัดในเฮียนเนาะครับผม บรรยากาศด้านนอกค่อนข้างหนาวครับเนาะครับผมก็ เป็น คลิปแนวทางให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับนี่ครับเข้ามาในห้องเล็กๆเนาะครับผม อุ่นๆเนาะครับผมใครอยู่ครับทางนอกนี่บ่ไหวเนาะครับผมต้องไปตากแดดอย่างเดียวเนาะครับ ประมาณ สิบหกองศาเนาะครับผมตอนนี้เนาะครับก็ ค่อนข้างหนาวเนาะครับผมตอนตีห้าเก้าองศาครับพ่อแม่พี่น้องครับ หนาวคักอีหลีครับผม ผมใส่ก็ตื่นขึ้นมา ทำคลิปลงคลิปตั้งแต่แปดโมงพุ่นนะครับผมคลิปแรกเนาะครับ ครับก็มาต่อคลิป อีกคลิปหนึ่งเนาะครับผม ก็ เป็นแนวทางเด้อครับผมก็ มื้อนี้อูนำไชยมาตามพ่อเจริญศิลป์นะครับ มื้อนี้กินข้าวอยู่พ่อเจริญศิลป์ก็โทร มาหาอูนำไชยเนาะครับผมว่ามีแนวทางตัวเลขครับเป็นเลขไทยเนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดนะครับติดตามอูนำไชยไปนะครับผม เป็นแนวทางเนาะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเนาะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับผม อูนำไชยก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเนาะครับ ให้ ถูกเลข ถูกเบอร์มันหมานทุกคนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองเนาะครับ ขอบคุณพ่อเจริญศิลป์นะครับที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอูนำไชยนะครับ ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ครับเป็นแนวทางครับ ร่ำรวยนำกันเนาะครับ ก็ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม อูนำไชยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามเลขพ่อเจริญศิลป์เนาะครับ ไปรับชมรับฟังพ่อเจริญศิลป์นำกันได้เลยครับ พ่อครับอูนำไชยสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีอูน้ำไส้ เอา เอาเอาอะไรเอารัฐบาลไทยบ่
แม่นครับพ่อเอารัฐบาลไทยครับ
ว่างหันก็ขาดพุดเลยหลุยพุดเลยว่างหัน
โอ้ลุยปุดเลยเนาะครับ
<laughs>
<laughs>
เอา สู่ตัวตัวละเฮ็ด
สู่ต่อครับเลขมีเขามีหลุดได้เนาะครับพ่อ
แม่นแนวมันมักเนาะ
ครับผม แนวมันมักห้ามกันบ่ได้เนาะครับพ่อ
แนวมันมักเด้อ
ครับ
เอาเลยสามแปดสี่แปดสองแปดเด้อ
สามแปดสี่แปด สองแปด
สอง สามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ด
ครับ สามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดครับ
ตัวนั้นมันหลักแปดกับสี่สี่แปดกับสามแปด
สี่แปดกับสามแปดเนาะพ่อหลักตัวเน้นเนาะ
นั่นแล้วก็สี่เจ็ดกับเอ่อสองเจ็ด
สี่เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดครับผม
เอ่อมักส่วนตัวซื่อๆดอกสี่คู่นี่
ครับอันนี้เป็นบนหรือล่างครับพ่อ
บนบนบนสายบน
อันนี้บนบนอย่างเดียวเนาะพ่อนี่
สามตัวฝากสองหางแปดสองเจ็ดกับแปดสี่เจ็ด
แปดสองเจ็ดกับแปดสี่เจ็ดเนาะครับพ่อ
แม่นแม่นเบิ่งไปเป็นเป็นแนวทาง เอฟ ซี
ครับพ่อ
มักก็จังจัดขัดกับผ่านไปเบิ่งไปความบันเทิงไป
ครับพ่อ <laughs> เออ
อย่าไปซีเรียสมัน
<laughs> อ่า บนนี่พ่อเน้นตัวใดครับเป็นสามตัวไหมครับพ่อ
สามตัวมันมีสองหางหนึ่งได้ใส่
โอ้เน้นเฉพาะตัวสองสองตัวเนาะพ่อ
เออเออเน้นสองตัวเพราะว่าเลขสามตัวจับให้สองหางหนึ่ง
ครับผม หนาวบ่พ่ออยู่บ้าน
อันที่ดี หนาวหนาวหนาว
โอ้อูนำไชก็ได้มาอัดอยู่ห้องเนาะครับพ่อหนาวแรง
เดี๋ยวนี้พ่อก็นั่งตากแดดละ <laughs> เขาได้ห่มได้เงี้ยนบ่ได้หนาว
หัวตะว่างบ่พ่อ
เออมื้อนี้ได้มาอยู่น้ำยายก็เลยว่างมื้อนี้ที่ที่จริงก็ว่าสิ ถึงมื้อนี้มันเป็นวันศีลใหญ่เนาะ
โอ้วันศีลใหญ่ครับพ่อ
เออบ่แม่นั่นก็บ่เฮ็ดเวียกดอกมื้อนี้
โอ้เลยเลยว่างเนาะครับพ่อมื้อนี้
เออเลยว่าง เพราะว่าวันศีลใหญ่มันก็บ่เพิ่นพาห้ามบ่ให้
เป็นโอ
เอ่อขับรถรถลาแก่นั่นนั่นนี่
ครับเฮ็ดงานหนักบ่ได้เนาะครับพ่อ
แม่นแม่น เพราะว่าเพิ่นพาถือก็ถือไปนำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ โอ้ บอกเลขใส่วันศีลตัวพ่อยังขลัง
<laughs>
<laughs>
โอ้ยยามใดจังสิตำจักเที่ยเนาะ เอฟ ซี เอ้ยปีเก่าปีใหม่มาคือพ่อปานเก่าเถอะเนาะ
ยามนี้แหละครับพ่อรอบนี้แหละครับ
บ่มาทางลาลาวเว้ย
<laughs> ลองเบิ่งครับพ่อ
เออก็มีซ้ำนี่ล่ะอูน้ำใจ
ครับวันนี้สิบเจ็ดเด้เนาะพ่อเลขออกครับ
แม่นแม่นวันที่สิบเจ็ดล่ะออกบ่ตรงมื้อแล้วสองงวดแล้ว
โอ้แต่ว่าเลขพ่อเจริญศิลป์นี่อาจจะตรงก็ได้เนาะครับ
โอ้ยอยากให้ภาวนาอยากให้มันตรงอยู่นั่นล่ะ เอฟ ซี จังสิ ถูก
<laughs> ขอเน้นๆครับผม
เอาซั่นล่ะนี่ซ้ำนี่ล่ะอูน้ำใจ
ครับพ่อเอาอวยพ่อมีหยังอวยพรให้ เอฟ ซี บ่ครับ
เออเอาเอาเบิ่งดู เอฟ ซี วันที่สิบเจ็ดนี่ เออเออก็มีหกคู่เท่านี้ล่ะบ่น้อยบ่หลายดอกที่สายบนเด้อ
ครับผม
อืมบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างออกล่างก็ถือว่าบ่ถูก
โอ้ ครับพ่อ
สายบน
เอา อูนำไชก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อครับร่ำรวยเงินทอง นะครับพ่อ
อืมคือกันล่ะลูกเต้าก็เด้อ เอฟ ซี พ่อใหญ่เจริญศิลป์ก็เด้อให้ โชคๆหมานๆเด้อวันที่สิบเจ็ดเด้อ
ครับผม สิบเจ็ดมกรา
น้ำปลาอูน้ำไฟ
ครับผม สวัสดีครับพ่อ
อืมหวัดดีหวัดดี
เอาครับก็ได้ตามพ่อเจริญศิลป์ให้เราเด้อครับผมอ่าเป็นเลขบนอย่างเดียวนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมอ่าบรรยากาศหนาวแน่เนาะครับพ่อเจริญศิลป์อยู่พุ่นก็หนาวเนาะครับอ่าเป็นโอกาสดีเนาะครับพอเพิ่นก็เป็นวันศีลพอดีเนาะครับมื้อนี้เนาะ อูนำไชยก็ได้ตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องนะครับก็โทรติดต่อเพิ่น สองสามมื้อแล้วเนาะครับเพิ่นก็บ่ว่างเนาะครับผมเฮ็ดเวียกเฮ็ดนาเนาะครับอ่ามื้อนี้มีโอกาสเป็นวันศีลพอดีเนาะครับอูนำไชยก็ได้ได้โอกาสพอดีได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับอ่าพ่อเจริญศิลป์เนาะครับผมเลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับงวดก่อนพ่อเพิ่นก็ว่าหลุดเนาะครับผมงวดนี้บ่แน่เนาะครับอาจอาจจะมาตรงๆให้เห็นก็ได้เนาะครับเลขบ่แน่นอนเนาะครับผมเอาเป็นแนวทางนะครับ บนเนาะครับผมพ่อเจริญศิลป์ครับสามแปด สี่แปด สองแปด สามเจ็ด สี่เจ็ด สองเจ็ดเนาะครับผมอ่าพ่อเจริญศิลป์ก็เน้นไปทางที่สามแปดกับสี่แปดนะครับผมและสี่เจ็ดกับสองเจ็ดเด้อครับส่วนสามตัวบนเนาะครับผมแปดสองเจ็ด แปดสี่เจ็ดครับก็เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับพ่อเจริญศิลป์เนาะครับผมเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังแรงใจอูนำไชยเด้อครับอ่าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับผมร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนนะครับครับขอบคุณพ่อเจริญศิลป์นะครับที่ให้แนวทางนะครับกรุณาเมตตาให้อูนำไชยเนาะครับได้มีแนวทางดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผมเอามื้อนี้อูนำไชยก็มีคลิปมานำเสนอเพียงส่ำนี้เนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ